ทุกท่านยังมัดถุงน้ำซุปหมูกระทะอย่างนี้กันอยู่หรือเปล่า เวลาน้ำซุปหมดทำไงเหรอ แกะยางนะกว่าจะแกะได้แล้วมาเทนะครับ บางทีก็วางแล้วก็ ล้มเสียนะครับหกทิ้งไปไม่เอาแล้วนะครับ คราวนี้มาทำแบบนี้นะครับ เราชาว DIY จะไม่มัดยางน้ำซุปหมูกระทะแบบนี้อีกนะครับผมมาดูอุปกรณ์กันเลย อุปกรณ์ที่ใช้ ขวดตัดครับ โป๊ะ ได้ลักษณะนี้เสร็จแล้วเปิดฝาออกต่อไป น้ำน้ำซุปนะครับหมูกระทะของเราที่เราซื้อมาทานที่บ้านเนี่ยนะมาลักษณะนี้ นำปากถุงนะครับแหย่เข้าไปที่ปลายขวดที่เราได้ตัดไปแล้วนะครับ แล้วก็แบะลงมา เสร็จแล้วนำฝาปิดไปคืนครับ นี่นะทุกท่านจะได้ลักษณะนี้นะครับ วางไว้ ไม่หกนะครับ เสร็จเวลาจะใช้ เปิดฝา นะฮะ นี่ ลิ้นครับ น่า เคยเจอไหม ถุงมันดิ้นหกเลี่ยซ้ายเลี่ยขวานะครับ คราวนี้ปัญหานั้นจะไม่เกิดกับท่านอีกแล้วครับผม โอเคครับ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ โปรดส่งคลิปนี้ให้กับเพื่อนของท่านด้วยครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ